ฉีดฟิลเลอร์เหรอครับเพราะว่ามันตอบโจทย์ก็คือมันเห็นผลเร็วแล้วก็ฟูขึ้นเลยทันทีชอบอะไรแบบทันใจ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณไม้นะคะ
มาครับสวัสดีครับผมชื่อมายนะผม
เดี๋ยวดูกระจกพร้อมกันเลย สิ่งที่กังวลบนใบหน้า
ก็เรื่องของตัวใต้ตาที่มันค่อนข้างคล้ำแล้วก็เป็นร่องชัดเจนสองข้างเลยครับก็ทำให้หน้ามันดูโทรมแล้วก็เหมือนไม่สดใสครับ มันคล้ำมันก็แบบเป็นร่องลึกอย่างเงี้ยสองข้างเลย
ทำให้ดูโทรมใช่ไหมหลักๆเลยเรื่องของความเหนื่อยของเราอะค่ะ
ดูโทรมแล้วก็
ก็มาจากบริเวณของไขมันตรงบริเวณนี้แหละที่หายไป
อืม
นะคะ พอตรงนี้ไม่มีบริเวณที่ support ที่ดีทำให้ผิวทั้งหมดอะ ลงมากอง
อืม
ก็คือจะตกลงมา เกิดเป็นเรื่องของร่องใต้ตาเนาะร่องแก้มนะคะ แล้วก็เริ่มมีร่องน้ำหมากแล้วเนาะจะเห็นว่าตรงนี้มี
อืม
heavy ของ ไขมันที่ย้อยลงมา มี sagging ของไขมันที่ย้อยลงมานะคะ
อืม
อันนี้ก็คือ ปกติถ้าแก้ตรงบริเวณนี้ค่ะ เห็นไหม มันก็จะดึง ไขมันตรงแก้มให้มันขึ้นไปด้วยประมาณนี้
อืมอืม
เดี๋ยววันนี้ก็จะทำการเติมฟิลเลอร์บริเวณของไขมันหน้าแก้มตรงบริเวณนี้เนาะ แล้วก็ไขมันใต้ตา
อืม อืมขึ้นมาตรงนี้
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็ได้ฉีดฟิลเลอร์ตาครบ2 week แล้ว ก็รู้สึกว่าตามันเริ่มสดใสขึ้น แล้วก็เหมือนนอนเต็มอิ่มมากขึ้น ลงรองพื้นได้ง่ายขึ้น มีคนทักว่าหน้าดูสดใสขึ้นดู fresh ขึ้นกว่าเดิมเยอะขึ้นเลย เป็นธรรมชาติแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองดูดีขึ้นแบบชัดเจนมากๆครับ
Amarante Clinic จบเรื่องฟิลเลอร์